สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับน้าหวันบางปะม้านะครับ จะมาขอดูพระที่คอน้าหวันว่าห้อยอะไรมาบ้างครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าขอดูพระที่คอหน่อยครับน้า
ครับ
อืม อืม
ต้องถ่าย
นี่ครับ อันนี้ เป็น
รูปถ่ายพิจกับ หลวงปู่ภูวัดดอนรัก
อืม อ๋อปู่ภูดอนรัก
จังหวัดอ่างทองเป็นรูปนิยมนะฮะ
ครับ
ครับ
อืมครับ
มีสองด้าน
มีสองหน้าเลยตอนนี้เล่นหากันแพงครับ
สวยๆก็6-7 หมื่น ครับสมัยก่อนเนี่ยนะแต่ตอนนี้จะ
อืม ครับ
drop ลงมาหน่อย
อ๋อ
แต่ประสบการณ์ดี
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ในคอ
อันนี้เก่งมากนะเหรียญท่านแพงเลยใช่ไหมครับ
แพงเหรียญหลวงปู่หายากด้วย
ใช่ครับ นี่โอ้โห
ให้ดูแค่นี้แล้วกัน นะฮะ
อันนี้คืออะไรครับ
พระประธานพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อเนียมวัดน้อย อันนี้เป็นพระที่บ้านผมคนบางปะมาไงครับ
อืม อืม ครับ อืม อันนี้น่าจะเก่าปีประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ100 กว่าปีท่านเสียประมาณปี52
อืม
2452 ถือว่าเป็นเกจิอันดับต้นๆของสุพรรณบุรี
อืม ครับ
ครับอันที่ถัดมานี่ก็
อ่า
เป็นเบี้ยแก้
ครับ
อ่างทองเนี่ยหลวงพ่อคำวัดโพปั้ม
อ๋อ
อันนี้
ครับ อืม
แล้วก็
แล้วก็
อันนี้ที่นับถืออันนี้ของ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ
อ๋ออันนี้พิมพ์นี้หายาก
หายากอันนี้เขาเรียกขัดเพชร
อืม
หลังมิจานนะสองด้าน
ครับ อืมครับ
ครับ แล้วก็อันนี้ เป็นหยดน้ำเนื้อทองแดงเถื่อนก็หลวงพ่อขันในเมือง
ครับ วัดนกกระจาบ
ใช่
ครับ
บางบานอยุธยา
ครับอืม นี่
ครับ
อืม
ครับ แล้วก็
อ๋อ
อันนี้องค์ อันนี้ก็ใช้อยู่
อืมอันนี้เป็นปิดตา
ปิดตาหลวงปู่เนียม
วัดน้อย
ครับพิมพ์เล็ก
ครับอืม
มูลค่าซื้อขายก็อยู่ประมาณ <coughs> สวยๆก็แสนละบาท
อืม
มีใหญ่กลางเล็ก
อ๋อครับ แล้วนี่คือ
อันนี้เป็นเครื่องรางของอำเภอสองพี่น้องเป็นตำนานเครื่องรางของสองพี่น้องเลยตะกรุดหนังเก้ง
ครับ อืมของหลวงพ่ออะไรครับ
อาจารย์จ่าง วัดสองพี่น้อง
อืม อ๋อครับ
อยู่คือแกอยู่วัดสองพี่น้องเนี่ยสมัยยุคเดียวกับหลวงพ่อเนียงที่เรารู้จักเหรียญ
อ่าใช่ครับหลวงพ่อเนียงครับสองพี่น้อง
แต่แก สมัยก่อนวัดสองพี่น้องเนี่ยแกเป็นสำนักเรียนมีหลายคณะอาจารย์จ่างนี่คืออยู่ในนั้นด้วย
อ๋อ อ๋อครับ
อยู่คณะหนึ่ง
ครับ
เป็นตะกรุดหนังเก้ง ครับ
อืม
พวกสองพี่น้องจะใช้กันแทบจะ
อันนี้จะไปทาง
ลูกเด็กเล็กแดง กันพวกคุณใส่พวกการกระทำเลยฮะ
อ๋อครับ
กันพว กงูเงี้ยวเขี้ยวขอสมัยก่อนที่เด็กๆก็ชอบห้อย
อืม อ๋อครับ
ครับผมที่ใช้อยู่
อ๋อ โอเคครับนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับครับ